เอาเป็นว่ามันก็ใช้งานได้นั่นแหละฮะอ่าหลายเครื่องอ่า โอ้ อู้ อ่าพึ่งไปไหนเนี่ยอู้สาสารสีแดงเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นของดีดีป่ะแป๊บหนึ่งนะเลดแมทของดีป่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นซีรีส์โลกนี้มีแต่หินกันต่อนั่นเองฮะคลิปนี้ทำอะไรเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาปั๊ม Nether Star กันแบบจริงๆจังๆกันแล้วนะฮะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยฮะเราก็นั่งมั่วซั่วฟาร์มอะไรตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะฮะเออคลิปที่แล้วไม่ได้มั่วนิดหน่อยฮะมั่วเยอะมากฮะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยฮะเราก็ได้น้ำ Aether Gas ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรฮะซึ่งไอ้เจ้าน้ำ Aether Gas อันนี้เนี่ยฮะมันก็มีประโยชน์ในการ craft ของขั้นเทพเหมือนกันและในคลิปนี้ฮะเราจะมาทำไอเทมสุดเทพตรงนี้ด้วยเช่นกันฮะ Wither Builder ฮะซึ่งมันเป็นอุปกรณ์ที่ว่ามันจะสร้าง Wither ให้อัตโนมัติเลยซึ่งสูตร craft มันก็อาจจะดูแบบเอออลังการนิดนึงถูกต้องปะล่ะฮะใช่ฮะแต่ก็ไม่มีปัญหานี่ไงเราสามารถมีน้ำอีเทอร์ตรงนี้ได้แล้วโอเคฮะดังนั้นฮะเดี๋ยวเรามา craft อุปกรณ์นี้เลยละกันฮะว่ามันจะเป็นยังไงแต่อันดับแรกฮะก่อนที่เราจะเริ่มกระทำการใดๆเนี่ยฮะขออธิบายตรงนี้นิดนึงแล้วกันฮะ คืออย่างบริเวณตรงนี้เนี่ยฮะไอ้เจ้าเครื่อง laser drill อันนี้เนี่ยฮะแค่เพียงอันเดียวก็เพียงพอแล้วนะฮะแล้วก็ไอ้เจ้า fluid laser base อันเนี้ยอันเดียวก็เพียงพอด้วยเช่นกันฮะคือมันไม่สามารถผลิตได้เร็วอะไรขนาดนั้นเพราะว่าอะไรเห็นป่ะเนี่ยตรงเนี้ยมันผลิตไม่ได้เลยเพราะอะไรนี่นี่นี่ลงมาดูข้างล่างฮะดูดูดูเลือด Wither ของเราฮะดูฮะนี่เลือด Wither ของเราเหลือน้อยมาก <laughs> เห็นป่ะฮะคือเหมือนไอ้เจ้าเครื่อง laser drill อันนั้นเนี่ยฮะมันจะไม่ทำให้ monster พวกเนี่ยถึงกับตายอย่าง Wither อันนี้เนี่ยฮะมันก็จะแบบเออรอเลือด Wither เพิ่มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะรอดูนะพอเลือด Wither เพิ่มจุดๆหนึ่งปุ๊บแล้วมันถึงจะกึกอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะอย่างเมื่อกี้เนี่ยฮะเลือด Wither ประมาณห้าหลอดถูกต้องป่ะฮะแล้วหลังจากนั้นมันก็เหลือแบบศูนย์อะไรประมาณเนี้ยฮะเราจิ้มเลยแล้วกันนะฮะ อ่ะไม่ตายเออ โอเคนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้กันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะเราเอา Aether Gas ออกมาก่อนแล้วกันนะฮะไปเอาถังน้ำก่อนโอ้เป็นน้ำที่แพงมากเลยฮะใช้เวลาสกัดนานนานไหนดูซิเราได้กี่ถังเอ่ยผมลืมดูเราได้ ทั้งหมดโอเคฮะเราได้แค่เพียงสามถังเท่านั้นฮะดังนั้นฮะเครื่องตรงนี้ขออนุญาตทุบออกไปเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าอะไรฮะเกะกะนะครับโอ้ ยเงงเงงักงักเครื่องเครื่องชะงักอะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวขอฝากของไว้ตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนละกันนะเพราะว่า ขี้เกียจพกไปด้วยนะโอเคฮะฝากไว้ตรงนี้ก่อนละกันฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อนโอเคซึ่งมันต้องใช้อะไรบ้างนะต้องใช้ Netherite Ingot สองอันเพชรเฟืองเพชรแบบนี้โอเคฮะเดี๋ยวไปเตรียมของแป๊บนึงโอเคเราจะต้องใส่ Aether Gas เข้าไปแบบนี้นะฮะแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปอันนึง อ่า สองอันนี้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 ใช่ไหมโอ้โหจำสูตรแบบมั่วซั่วสุดๆเลยเอ้ยว่าแต่ว่าไอ้เจ้าน้ำ Aether Gas นี่มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆนะคือปกติแล้วนะฮะน้ำของเหลวเนี่ยฮะมันจะอยู่ข้างล่างถูกต้องป่ะแต่ว่านี้เนี่ยฮะคือมันเป็นชื่อคำว่าแก๊สงั้นเหรออ๋อมันก็เลยอยู่ข้างบน อ๋อโอเคฮะนั่นแหละฮะเราก็ได้ของดีมาเรียบร้อยเย้ชูพี machine frame และสุดท้ายฮะเราก็มาทำอุปกรณ์นี้ได้ฮะ Wither Builder ฮ่าตบมือ โอ้โหมันน่าจะเป็นของดีนั่นแหละฮะมันถึงได้ครับยากขนาดนี้นะฮะโอ้เสียงเหนือแล้วไหนดูสิฮะวิธีการใช้งานยังไงนี่ไงตามนี้เลยเราจะต้องเอา item เนี่ยฮะใส่เข้ามาตามนี้โอเค ว่าแต่ว่าเวลามันสร้าง Wither นี่มันจะสร้างบริเวณตรงไหนไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันจะสร้างบริเวณข้างบนตรงนี้ปะ นั่นเด้เรามาทดลองกันดีกว่าฮะว่าเวลาสร้างเนี่ยฮะมันจะสร้างยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเอาขออนุญาตทดลองสักนิดนึงแล้วกันฮะอยากรู้เหมือนกันว่าเวลาสร้างเนี่ยมันสร้างยังไงเดี๋ยวขอวางตัวทดลองแป๊บหนึ่งดิสมมุตินะฮะเราวางเครื่องแบบนี้นะฮะอ่าแล้วเราใส่ไฟเข้าไปนิดนึงกึ๊บโอเคกระแสไฟเข้าเรียบร้อยฮะใส่ soul sand เข้ามาแวบ ไม่เห็นสร้างเลยหรือว่ามันจะต้องรอของให้ครบก่อนงั้นเหรออ๋อ คืออยากจะรู้ไงเออเอาเอาอ๋ออ๋อ <laughs> ไม่กำลังแบบเอ๊ะมันสร้าง soul sand ตรงไหนอ่ะนี่ไงอยู่ข้างบนตรงนี้เลยโอ้ยมันมันเกะกะเหมือนกันนะเราทำให้มันสร้างต่ำกว่านั้นหรือแบบสร้างแนวนอนได้ไหมอ่ะ คือถ้าเกิดสร้างแนวตั้งมันเกะกะเข้าใจป่ะฮะถ้าสร้างแนวนอนมันก็จะดูแบบเออมันก็ประหยัดพื้นที่ดีนะฮะอ๋อเกะกะแต่อย่างน้อยมันก็สร้างอัตโนมัติก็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 โอเคมันสร้างแนวนอนได้ไหมอ่ะฮัลโหลโอเคฮะรู้สึกมันสร้างได้แต่แนวตั้งอ๋อ แนวตั้งก็แนวตั้งโอเคดังนั้นฮะเดี๋ยวครั้งก่อนเนี่ยฮะผมทำตรงนี้เละเทะเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้ให้มันดีๆสักนิดนึงแล้วกันโอเคป่ะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่าแบบเอ้ยทำยังไงไม่ให้ Wither เนี่ยฮะมันแหกออกมาข้างนอกนะฮะครั้งที่แล้วนี่มันแหกออกมาข้างนอกเห็นไหมเนี่ยครับหินเละเทะไปหมดเลยหลังคาเนี่ยฮะมันค่อนข้างต่ำไปนิดนึงแล้ว Wither มันก็เลยแบบเออติดเงกเงกงักงักอะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคดังนั้นจุดค่าตรงนี้ฮะเราก็จะโยกคันโยกเปิดปุ๊บเอาไว้แบบนี้ก่อนโอเคปุ๊บน่าจะใช้งานได้แหละมั้ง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 รอดู อ่าเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจฮะเดี๋ยวเราปิดก่อนแล้วกัน <laughs> ปิดก่อนเพราะว่าอะไรฮะลืมไปเพราะว่าเราจะต้องเคลียร์กระจกข้างบนก่อนเดี๋ยวตกไปโดนกระแทกตายแอกอีกฮะไม่เอาฮะครั้งที่แล้วก็เฉมเบอะไปแล้วทีหนึ่งนี่ฮะทุบกระจกของเก่าออกก่อนเนี่ยเราก็ทำกระจกเนี่ยฮะให้มันสูงขึ้นแบบนี้เออมันต้องแบบนี้สิโอเคแล้วยังไงต่อฮะเดี๋ยวเครื่องสร้าง Wither เนี่ยฮะเราจะวางไว้บริเวณด้านล่างตรงนี้ฮะเราจะลงมาฮะลงมาอีกฮะน่าจะประมาณนี้ปะโอเคแล้วเราทำเครื่องสร้าง Wither ตรงนี้นะฮะแล้ว เออขออีกรอบได้ไหมอะผมแก่แล้วผมขี้ลืมมันจะสร้างตรงไหนนะพอเราวางตรงนี้ปุ๊บมันจะสร้างเหนือตรงนี้หนึ่งบล็อกอ๋อโอเค ดังนั้นฮะตรงนี้ฮะวางบล็อกปึกไปเลยแล้วก็วางเครื่องสร้าง Wither ตรงนี้อ่าฮะ โอเคเราจะมาลองกันฮะเราจะเปิดพัดลมข้างหลังตรงนี้เปิดเครื่องฟึบนะฮะซึ่งมันน่าจะพัดลมไปได้แหละมั้งโอเคฮะส่วนเครื่องตัวนี้ก็เปิดเอาไว้แบบนี้ด้วยเช่นกันโอเคเรามาลองดูกันสิ <laughs> ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราจะ manual ก่อนแล้วกันฮะแปะเครื่องตรงนี้อ่ะจ่ายไฟให้เรียบร้อย อ่ะลองดูลองดูใส่ soul sand ก่อนฮะทีละอย่างกึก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 แบบนี้โอเคฮะมันสร้าง soul sand โอเคฮะมันสร้าง Wither ให้เราใช่ไหมมันสร้างให้ฮะโอ้โหมันทับพัดลมพอดีพอดีเลยดูดูเครื่องมันสิฮะ แหมมันช่องว่างพอดีเป๊ะเวอร์นะฮะและหลังจากนั้นถัดไปฮะเดี๋ยวไปเอาหัว Wither แป๊บหนึ่งฮะเอามาสักสามหัวลองดูก่อนแล้วกันอ่ะหยิบมาชุดหนึ่งเลยก็ได้ขี้เกียจหยิบบ่อยนะฮะขี้เกียจ โอเคพร้อมแล้วหรือยังฮะเราจะมาใส่หัวแบบนี้ฮะหัวที่หนึ่งหัวที่สองนะฮะโอเคมันก็วางหัวเรียบร้อยหัวที่สามถ้าสมมุติ Wither มันแหกออกมานะผมบอกเลยฮะจะสนุกสนานกับชีวิตมากประชดนะฮะรบกวนอย่าแหกออกมานะฮะหนึ่งสองและอันสุดท้ายแบบนี้ จ้ำไม่ใช่โอเคฮะได้ไหมอะ ไม่เห็นเกิดเลย อ๋อไอ้เจ้าเครื่องนี้มันอยู่ในจักรแล Wither พอดีไม่ได้ฮะเราต้องขยับพัดลมออกมาก่อนฮะอ่าชีวิต ทำไงดีทำไงดีทำไงดีอ่าเดี๋ยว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 โอเคขออนุญาตปิดเครื่องนี้แป๊บหนึ่งนะหยุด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  หยุดก่อนและพัดลมตรงนี้ก็โอเคฮะขออนุญาตทุบออกก่อนแล้วกันฮะเอ่อทุบนะฮะ ปึ๊บโอเค อันนี้ Wither เอาออกก่อนนะเฮ้ย ติดอะไรว้าตกใจหมดเลยโอเคเมื่อกี้พัดลมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอยู่ตรงจักรแลไม่ได้ฮะดังนั้นฮะเราจะต้องขยับพัดลมออกมานิดนึงนะฮะขยับมาตรงนี้โอเค อ่ะแบบนี้งึบอ่ะลองดูอีกรอบหนึ่งฮะว่ามันจะได้หรือเปล่ามันควรจะได้แหละนะเปิดเครื่องฮะฟึบโอเค อ่าลืมใส่ตัวอัปเกรดพัดลมใส่อัปเกรดพัดลมไปด้วยฮะแบบนี้แบบนี้เยี่ยม ใส่หัวเข้าไปฟึ่งใส่ soul sand ฟึ่ง อู้ โอเค เฮ้ย ได้ได้หรือเปล่าฮะได้ได้ละมั้งนี่ไง Wither มันไม่แหกออกมาแล้วนั่นไงโอเคฮะมันจะระเบิดนะฮะออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อนติ้ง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  อ่าโอเค ใช้งานได้แต่ว่ามันระเบิดทะลุหินหมดเลยอ่ะโอ้โหอ่ะเอาเป็นว่ามันฆ่า Wither อัตโนมัติได้ตบมือสิครับ เดี๋ยวเอ่อแป๊บหนึ่งมันหินทะลุทะลวงใช่ไหมฮะหินมันทะลุทะลวงเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเราอุดเออกระจกไม่ครบอะไรอย่างนี้ไงเดี๋ยวขออุดกระจกพิเศษแป๊บหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะขอบมุมตรงนี้เนี่ยฮะต้องอุดให้ครบหมดเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ด้วยเช่นกันโอเคอุดให้หมดนะฮะขอบมุมตรงนี้ก็โอเคอุดให้หมดเย่ขอลองอีกรอบหนึ่งนะฮะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกำลังสนุกโอเคใส่หัวเข้าไปใส่ soul sand เข้าไปบึ๊ด โอเค <gasps> ลืมโยกคันโยกอ่าโอเคฮะน่าจะใช้ได้ลองดูลองดูมันจะระเบิดไหมติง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  ตุ้ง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  ตุ้ม โอเคสุดยอดฮะข้างบน <laughs> ข้างบนยังระเบิดอยู่ลืมอุดกระจกข้างบนข้างบนตรงนี้เราต้องอุดกระจกไหมเนี่ยอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวขอขุดตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันอ่าให้หลังคามันปลอดโปร่งสักนิดนึงว่าด้วยตรงนี้เนี่ยฮะ Wither มันจะระเบิดรุนแรงดังนั้นอ่ะแปะขอบตรงนี้ให้เรียบร้อยฮะโอเคเฉพาะขอบตรงนี้อย่างเดียวก็ได้มั้งอ่า โอเคเราจะเอา soul sand ออกมาเยอะๆเลยนะกันนะฮะ soul sand ออกมาเอากล่องเก็บของสำหรับ soul sand มาด้วยฮะอ่ะเอา soul sand ใส่ในกล่องนี้แล้วกันแล้วก็เอาท่อส่ง item มาด้วยฮะเราจะทำท่อส่ง item มาเยอะๆเลยนะฮะทำทำได้ไหมโอเคฮะทำเย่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 แล้วเราก็จะต้องเอาอันนี้ด้วยฮะ absorption hopper ซึ่งเป็น hopper พิเศษดูด item ทะลุทะลวงได้ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเราจะเอา hopper แปะไว้ตรงนี้ก่อนละกันฮะฝากไว้ก่อนชั่วคราวและจำอุโมงค์ตรงนี้ได้ใช่ไหมฮะนี่ฮะเราจะต่อท่อดูดออกมานะฮะเนี่ยฮะท่อดูด <laughs> ต่อท่อที่จะดูดหัวออกมาฮะต่อออกมาฟึบ ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็กด shift คลิกขวาที่ท่อตรงนี้นิดนึงปึ๊บมันจะได้เป็นการดูดอะไรเงี้ยโอเคต่อออกมาต่อมาเลี้ยวมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเงึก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 เออ เออโอเคฮะ ลงมาลงมาเลี้ยวขวาตรงนี้สักนิดนึงอ่าฮะอ่าฮะลงมาลงลงลงแล้วก็แบบนี้ขึ้นไปโอเคฮะนี่ไงหัว Wither มันก็จะถูกสูบเข้ามาอัตโนมัติเรียบร้อยและหลังจากนั้นฮะ soul sand ด้วยเช่นกันฮะเราจะเอากล่อง soul sand ใส่ไว้ตรงนี้แล้วกันฮะอ่ากึบกึบโอเคเดี๋ยวเราจะเอา soul sand เนี่ยฮะใส่ไว้ในกล่องนี้แล้วก็ให้มันสูบเข้ามานะฮะอ่าอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราจะใช้คันโยกในการควบคุมเครื่องซะหน่อยแล้วกันฮะแปะคันโยกไปก่อนแล้วก็กำหนดตรงนี้ฮะว่า redstone mode ให้เป็น run with redstone โอเค ก็คลิกขวากึ๊บโอเคมันน่าจะทำงาน ลืมใส่ soul sand ขอโทษฮะโอเคมันน่าจะทำงานมั้ง อ่าโอเค ลืมเปิดเครื่อง โอเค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 เอาเป็นว่ามันก็ใช้งานได้นั่นแหละฮะอ่าหลายเครื่องอ่า โอ้ อู้ อ่า โอ้ โอ้ย โอ้ย โอเคฮะเสียงหนวกหูมาก โอ้ อู้ เอ๊ะนานี้ โอ้ไม่นะโอ้โอ้สวยแล้วฮะเกิดเหตุขัดโอ้โอ โอ้โอ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดเครื่องก่อนหยุดหยุดหยุด อ่าโอเคฮะเราเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคฮะทำไมมันไม่วางหัว Wither อ่ะใช่ปะ เอ๊ะแปลกจังเลยอ่าอ่าพังพังพัง ขอบคุณ ทำไมมันไม่วางหัว Wither อ่ะเอ้า หัว Wither ไม่ถูกสูบมานานี้ทำไมอ่ะอ้าวท่อพัง ท่อพังซะแล้วทำไมท่อมันพังอ่ะโดนแรงระเบิดเหรอโอเคเดี๋ยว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 โอเคโอเค มันโดนแรงระเบิดใช่ไหมโอเคฮะดังนั้นฮะเราจะต้องอุดขอบมุมตรงนี้ให้เรียบร้อยอย่างที่บอกฮะอุดขอบมุมตรงนี้มันจะเป็นการปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเอท่อยังจะโดนแรงระเบิดอีกนะอ่ะงั้นขอบมุมตรงนี้ก็อุดให้เรียบร้อยด้วยเช่นกันแล้วกันฮะคราวนี้ฟาร์มของเราเหลี่ยมดิกเลยนะเนี่ยฮะโอเคฮะแป๊บหนึ่งนะเหลี่ยมดิกมันมีแต่กลมดิกไม่ใช่เหรออันนี้เหลี่ยมดิกเออศัพท์ภาษาไทยอ่ามีผึ้งอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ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 ไปหาคอซะหน่อยแล้วกันฮะเพราะว่ามันขุดนิดเดียวนะสวัสดีครับผึ้ง มี item อะไรดีๆให้เราบ้างวะอ่ะ มาดีโอเคฮะมาดูกันฮะว่าเขาจะมี item อะไรดีๆให้เราบ้างหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็ Update ตัวเกมมาเฮ้ยรำคาญคือตัวเกม Minecraft Mod Pack อันนี้ฮะมันเพิ่งมี Update เข้าใจไหมดังนั้นผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันมี item อะไรใหม่ๆในผึ้งบ้างหรือเปล่านะฮะผึ้งไปไหนเนี่ยอู้สาสารสีแดงเอ้ยอันนี้น่าจะเป็นของดีดีป่ะแป๊บหนึ่งนะเลดไหมเถอะของดีป่ะ โอเคฮะมันก็เป็นของดีนั่นแหละเดี๋ยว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 มาโอ้ให้โอ้ โอ้ให้ของเยอะนะเนี่ยอู้ใจดีใจบุญมากเลยอ่าอันนั้นไข่ไก่ปล่อยเข้าไปนะฮะนี่ก็ไข่ไก่อีกแล้ว hopper มันดูดอะไรมาบ้างสสารดำ legendary อู้ โอเคฮะถือว่าเป็นของดีมากๆเลยฮะมาเรามาครับของน่าตื่นเต้นกันดีกว่าฮะเอ่อกิ้วๆนะฮะแล้วก็เปิดกล่องเทพปึ๊บ โอเค เราได้ redstone วิเศษนะฮะ แล้วก็ได้แผ่น Ultra Vector อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นแผ่นที่แบบเร่งรีบมากเลยใช่ไหมโอเค ขอลองดูหน่อยแล้วกันครับว่ามันเป็นแผ่นที่ว่าเร็วขนาดไหนหนึ่งสอง <laughs> ขอโทษครับคือปกติไอ้แผ่นเวกเตอร์เนี่ยมันก็เร็วแล้วใช่ไหมอันนี้คือแบบคือพุ่งอ่ะ คือแบบมีพุ่งอ่ะ เฮ้ยมันเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะ Ultra Vec มัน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 มีด้วยเหรอ U L T vector page มันมัน craft ยังไงฮะ craft ยังไง craft ไม่ได้ด้วยเหรอ What เห็นป่ะฮะมันเป็น vector page ที่แบบเร็วมากๆ อยาก craft อะแต่มันไม่ให้เรา craft อะดูความเร็วนะหนึ่งสองปิ้ว <laughs> แล้วแล้วแล้วดูมันห่างจากจุดเกิดเหตุไกลมากอ่ะดูอีกรอบหนึ่งนะดูนะดูนะเรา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 เหยียบแผ่นตรงนี้นะอ่าอ่าแผ่นอ่าแผ่นนี้แล้วกันหนึ่งสองสามปิ้ว ดู ถูกส่งมาไกลขนาดไหนอะปาดปาดปาด เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เวอร์เลยนะอันนี้เป็นครั้งแรกนะปกติมันไม่มีไอเทมสีฟ้าอันนี้ฮะน่าจะเป็น Update ใหม่ฮะของดีแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ทำอะไรแต่ก็รู้ว่ามันเป็นของดีส่วน redstone bud อันนี้ไม่รู้จะทำยังไงกับมันเหมือนกันฮะอ่ะแปะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคแล้วเขาบอกว่าเหมือนแบบมันจะงอกออกมาเป็น redstone อะไรอย่างเงี้ยเอาจริงขี้เกียจมานั่งเก็บเกี่ยวเข้าใจไหมเพราะอะไรฮะดูเรามีไก่สุดเทพตรงนี้แล้วอยากจะได้ไอเทมอะไรแค่เพียงยืนเฉยๆนะฮะแล้วตอนนี้เราก็มีเพชรอยู่แบบโอ้โห หนึ่งจุดเก้า ล้านเม็ดใช้ทำแมวอะไรอะโอเคดังนั้นฮะตรงนี้ฮะ quest สำเร็จลุล่วงขอบคุณครับรับของรางวัลได้ target มาอันหนึ่งโอ้โหมีประโยชน์มากเลยประชดฮะโยนทิ้งมาดูกันสิฮะว่าไอ้เจ้าสสารสีแดงอันนี้เนี่ยฮะมันสามารถ craft ไอเทมอะไรน่าสนใจได้บ้างมันสามารถทำแหวนได้โอเคฮะมีแหวนวอยมีแหวน เอ่อเพิ่มเลือดอัตโนมัติอะไรอย่างนี้โอเคมีแหวนที่จะคอยดูด อี เอ็กซ์ พี รอบๆตัวเรามี อะไรอีกเนี่ยมันมันดูเยอะไปหมดเลยฮะเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะเหมือนแบบเราไม่ต้องมานั่งกินอาหารเห็นป่ะฮะมันจะค่อยๆเพิ่มหลอดอาหารให้เราทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีเฮ้ยไม่ต้องกินอีกเลยนะเนี่ย <laughs> เอ้ยน่าสนใจแล้วนี่อะไรอะฮะโอ้โหแหวนรวบรวมทุกอย่างโอ้โหมันดูอลังการจังเลยเอ้ยไม่ใช่แหวนสิอันนี้มันหินโอเคฮะนั่นแหละฮะก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างน่าสนใจ โอ้แต่ว่าตอนนี้ผมรู้แล้วแหละฮะว่าเราจะ craft ไอเทมอะไรฮะมันคือไอ้เจ้าสิ่งนี้เลยนี่เราจะได้ไม่ต้องกินอีกต่อไปฮะ Body Stone เห็นป่ะฮะมาเรามา craft กันเลยดีกว่าเรา ขาดน้ำตาลนะฮะอ่าเรามี sugar cane ไหมอะ sugar อ๋อแป๊บนึงนะฮะเราไม่มี sugar cane เราจะหา sugar cane ได้จากไหนโอเคเราจะต้องเอา stone crook นะฮะเอ่อทุบบล็อกทรายไม่มีปัญหาแป๊บนึงนะฮะ stone crook stone stone crook โอเคฮะเราก็ทำมาแบบนี้แล้วก็บล็อกทราย sand มีเรามีทรายไหมเราไม่มีทรายเรามีทรายสิแป๊บนึงนี่ไงเรามีไก่ทรายอยู่แปะมาเราจะมาสกัด sugar cane กันนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวชั่วคราวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮะมัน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 ก็ไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้แล้วล่ะฮะเออผมขี้เกียจนะครับแป๊บนึงอ่า เออมันคือวิธีคนขี้เกียจนะฮะวางทรายมันตรงนี้นั่นแหละฮะแล้วก็สกัดมันตรงนี้แหละ โอเคหนึ่งสองสามปิ้ว ว้าวโอเคนี่ไงฮะได้ sugar cane มาเรียบร้อยครับขอบคุณครับมามาทำแหวนสุดวิเศษกันดีกว่าเออมันก็เป็นนั่นแหละ body stone นั่นแหละแหวนตรงไหนโอเคฮะมาเรามาดูกันซิถ้าเกิดเรามี item อันนี้แล้วเนี่ยฮะอยากจะบอกว่าเราคงไม่ต้องกินอาหารกันอีกต่อไปโอ้ เป็น item ที่ดีอ่ะอย่างตอนนี้เนี่ยฮะเรา เรามีเนื้อเอ่อกระต่ายอยู่ใช่ไหมโอเคฮะเดี๋ยวเราเก็บไปก่อนแล้วกันตอนนี้นะฮะดูหลอดอาหารข้างล่างนะฮะนี่นี่เออ เอ๊ะเอ๊ะ มือไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจปุ่มเปลี่ยนภาษาตัวหนอน คือปุ่มผิวปาก เพื่อก็ว่าเดี๋ยวตอนนั้นมือไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจอ่ะช่างมันฮะเรา craft มาเลยแล้วกันฮะ
เย้ครับคุณนะซึ่งมันเป็น item ที่ดีมากเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเอา item เนี่ยฮะใส่เข้ามาในช่องตรงมันมันใส่ช่องไหนได้บ้างช่องนี้ป่ะกึ๊บโอเค น่าสนใจมาดูกันสิฮะว่าหลอดอาหารของเราเนี่ยฮะจะลดหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะตอนนี้เห็นป่ะฮะหลอดอาหารของเราเนี่ยฮะค่อยๆทยอยลดแล้วฮะเดี๋ยวรอหลอดสีเหลืองมันหมดแป๊บนึงนะฮะอ่ะขอวิ่งแป๊บนึงเพื่อเป็นการประหยัดเวลาดีนิ้วฮะ และวิธีทำให้เลือดมันลดเร็วที่สุดนะฮะนี่เลยครับเออเออเออลดเร็วสะใจเออนั่นแหละฮะนี่ไง ไหนดูสิฮะหลอดอาหารของเราเพิ่มไหม หลอดอาหาร อืม <gasps> จะตายแมว <laughs> ว่าแต่ดูหลอดอาหารไม่หลอดอาหารเราเพิ่มไหมอ่ะ เพิ่มปะ อืม เพิ่มไหมอ่ะไม่เห็นเพิ่มเลย <laughs> เราใช้งานผิดประเภทป่ะเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งนะฮะเราต้องทำอะไรฮะ อ๋อ อย่าบอกแป๊บหนึ่งนะ on pestle นึงนะมัน มันบอกว่า nearby player ฟื้นฟูผู้เล่นรอบข้างแต่ไม่ฟื้นฟูตัวเองจริงปะเนี่ย ฮะ Hello world รู้สึกจะฟื้นฟูเฉพาะผู้เล่นรอบข้างเราจริงๆด้วยฮะตามที่เขาเขียนฮะ nearby player แต่ไม่ได้ฟื้นฟูตัวเราเองเอ๊ะครับมาทำไมเนี่ย ครับมาเพื่อสรุปแล้วเราก็ต้องกินอาหารเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ฉันทำอะไรของเราเนี่ยฉันทำอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ดูตรงนี้ฮะถ้าเกิดสมมุติเราเอา item สองอันนั้นนี้เห็นปะฮะมารวมโซเดมาคอมกันแบบนี้เราก็จะได้ item Life Stone ซึ่งอันนี้เนี่ยฮะมันน่าจะฟื้นฟูตัวเราเองด้วยเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย น่าสนใจ โอเคโอเคโอเคเนี่ยเราจะต้องทำ soul stone อีกหนึ่งอันนะฮะซึ่ง soul stone ก็ต้องใช้สสารสีแดงมันจะมีพอไหมฮะ red matter ไม่พอนะฮะรู้สึกเรามีสสารสีแดงแค่เพียงอันเดียวเท่านั้น แล้วถ้าเราอยากจะทำสสารสีแดงสสารแดง ก็คือต้องใช้สสารดำแล้วก็ถ่านอีกแบบนี้โอเคสสารสีดำมีแล้วก็ถ่านวิเศษโอเคถ่านวิเศษไม่มีงั้นช่วงนี้เราน่าจะต้องพึ่งพาบารมีของผึ้งเยอะๆนะฮะถ้าเราเจอรูทบีเรารีบไปหาผึ้งเลยดีกว่าเผื่อเขาจะให้สสารสีแดงมาอีกอะไรอย่างงี้ไงเอ้ยของดี และตอนนี้ฮะพอเรามี Nether Star ใช่ไหมฮะเรามาทำไอเทมของดีกันสักหน่อยแล้วกันฮะซึ่งมันก็อยู่ในสมุด quest อันนี้เหมือนกันฮะตรงนี้เนี่ยฮะเราสามารถ warp ไปที่ไหนก็ได้เฮ้ยเป็นไอเทมที่ดีนะแล้ววิธีการ craft มันทำยังไงฮะมาแอบดูกันวิธีการ craft ทำยังไงฮะอู้ก็ไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมฮะโอเคเราต้องทำ beacon ก่อนซึ่ง beacon เราก็ทำได้เพราะเรามี Nether Star แล้วอู้ชีวิตดีดีและหลังจากนั้นถัดไปฮะเราก็ต้องการไอเทมอะไรฮะ redstone lamp อ่ะเราก็ craft ไม่ได้ redstone หมดโอเคฮะเราสามารถ craft ได้แล้วเยี่ยมแล้วไอเทมนี้มันใช้ยังไงฮะเราลองดูซิต้องทำยังไงกด shift คลิกขวาปุ๊บวู้ โอเคเราสามารถเพิ่มตำแหน่งได้สมมุติเราเพิ่มตำแหน่งตรงนี้ว่า center อะไรอย่างนี้แล้วกันโอเคแล้วถ้าเกิดสมมติเราเดินไปไกลๆแหละสมมติเราจะเดินไปตรงนู้น โอเคลองใช้งานกันดูฮะเราจะกด run โปรแกรมแบบนี้เลือกตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็กด teleport แบบนี้โอเคมาดูกันฮะ เฮ้ย <laughs> สามารถ warp ได้ด้วยเอ้ยอ๋อ น่าเศร้าจังคือมันจะ warp ฟรีทุกๆกี่นาทีอะฮะคือมันจะ warp ฟรีทุกๆสามนาทีก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนั่นแหละนะ ถือว่าเป็นไอเทมที่ดี โอเคสรุปแล้วฮะคลิปนี้ฮะเราก็สามารถปั๊ม Nether Star ได้แล้วใช่ไหมแต่ใจเย็นฮะอีกสักนิดนึงแล้วกันตอนเนี้ยฮะเราได้สสารสีแดงมาเพิ่มเติมแล้วนี่ไงเห็นป่ะฮะเรามีสองอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเรามาทำอีกหนึ่งไอเทมกันดีกว่าฮะมันก็คือไอเทม soul stone อันนี้ฮะมาและหลังจากนั้นฮะเราจะเอาไอเทมสองอันอันนี้เนี่ยฮะมารวมกัน soul stone กับ soul body ฮะเราก็จะได้ไอเทมที่แบบชื่อยาวมากนะฮะไอเทมอันนี้เนี่ยฮะมันจะฟื้นฟูเลือดของเรานะฮะฟื้นฟูเลือดฟื้นฟูหลอดอาหารทุกๆ ศูนย์จุดสองห้า วินาทีคือแบบมันเพิ่มเร็วมากนะฮะอู้ดังนั้นฮะถ้าเกิดสมมุติเราเอามาใส่ไว้ในตัวเราแบบนี้นะฮะเอามาใส่ไว้ตรงนี้โอเค แล้วถ้าเกิดสมมุติเราวิ่งเล่นนะฮะวิ่งวิ่งวิ่งเห็นป่ะฮะหลอดอาหารสีเหลืองของเราจะหมดละหมดละหมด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 มาดูกันฮะว่ามันจะเพิ่มป่ะฮะหลอดอาหารมาดูซิหลอดอาหารฟึบโอเค อ่ะขอวิ่งเล่นอีกสักนิดหนึ่งฮะมาดูว่าหลอดอาหารจะลดไหมหรือว่าเราจะอิ่มทริปนะฮะหนึ่งดึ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 งหลอดอาหารเพิ่มไหมอ่ะ อ๋อหลอดอาหารไม่เห็นเพิ่มเลยเอ๋ เราทำถูกวิธีป่ะเนี่ยฮะแป๊บหนึ่งนะฮะมันมันมันใช้ได้ดีจริงไหมเนี่ย <laughs> มันใช้ยังไงเอ้าดูดีหลอดอาหารไม่เพิ่มเลยอ่ะนานี้หรือเราต้องกดปุ่มชิปและคลิกขวาเพื่อเปิดใช้งาน ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดสมมุติเราติดไฟอึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บเราติดไฟเลือดเพิ่มไหมไม่เห็นเพิ่มเลยเพิ่มเลือดไหมไม่เพิ่มเลือดด้วยเอ๊ะหรือว่าเพิ่มเอ๊ะ ไม่เพิ่มมั้งเอ๊ะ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 มันช่วยไหมเนี่ยเอ๊ะเอ๊ะ อืมอืม จะตายแมว เออมันใช้ยังไงเดี๋ยวผมมาหาวิธีใช้อีกรอบหนึ่งแล้วกันฮะไม่แน่ใจว่ามันต้องใช้พลังวิเศษอะไรด้วยหรือเปล่า อ๋อวิธีใช้งานคือยังไงฮะเราต้องกดปุ่มตัว G ใช่ไหมฮะอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูฮะต้องกดปุ่มตัว G ใช่ไหมอ่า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 อ่ะถือก่อนนะกดปุ่มตัว G อ๋อ เห็นใช้งานได้เลยหรือปุ่มมันอาจจะชนกับตัวอื่นเยอะเกินไปดังนั้นเราเปลี่ยนเป็นตัวแบบเออชิป G ได้ป่ะโอ้เอ้ย control shift G ไม่รู้ว่าปุ่มมันชนกันหมดเลยเห็นไหมเนี่ยอ่า ทำไงดี เอ่อ control อู้ มันใช้ยังไงอ่ะเดี๋ยวมาเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ แป๊บหนึ่งนะ Shift G อ่ะฮะ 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 <laughs> มันใช้ยังไงกด Shift G ค้าง เหมือนไม่น่าใช่วิธีที่ถูกต้องเท่าไหร่เนาะหรือว่าเรายังไม่ปลดล็อกงี้เปล่าเ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยฮะมันจะมี quest Project E อยู่ตรงนี้ถูกต้องป่ะฮะซึ่งเรายังไม่ได้เริ่มต้นเลยก็เลยแบบเราเปิดใช้งานมันไม่ได้อย่างนี้ป่ะ เออใช้ไม่ได้ ดังนั้นก็โอเคฮะตามนั้นกลับไปกินขนมปังเหมือนเดิมก็ได้ชิชีวิตกลับไปน่าเบื่ออีกแล้วโอ้แต่ยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ฮะเราก็ได้ปั๊ม Nether Star สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นคลิปนี้น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะอายเสียงดังอ่าเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าครับบ๊ายบายอ๋อ bye ฮะถ้าชอบซีรีส์นี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย